สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองทั้ง2 Fanpage ด้วยนะครับ วันนี้ได้เวลาที่จะมารีวิวเจ้าตัวรองเท้ารุ่นพิเศษ ที่หลายๆคน ถามหาแล้วก็รอคอยนะครับ วันนี้ได้เวลาที่จะนำมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ชมได้เห็นกันแล้วสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ บอกได้เลยว่ารองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าคู่พิเศษ ที่สวยจริงๆนะครับ สวยแบบจริงๆเลยนะครับ ใครที่เป็นสาวกของรองเท้า Nike Hyper Venom นะครับ ไม่ควรพลาดเลยสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปรีวิวรองเท้าคู่นี้กันแบบยาวๆ ดูกันแบบชัดๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองณเวลานี้ตอนนี้แล้วก็ขอฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารในการรีวิวรองเท้ากันไปอีกยาวๆ นานๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามแล้วกระผมก็ขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงด้วยเช่นกันนะครับ คราวนี้เรามาดูกันสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ บอกชื่อเลยก็ได้นะครับ <laughs> โอเคไหม สำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็มีชื่อว่า Nike Phantom Ultra Venom นะครับ เป็นรองเท้าคู่พิเศษที่นำเจ้าตัวรองเท้า 2 รุ่นนะครับ ก็คือรุ่น Phantom Nike Phantom นะครับ GT เป็น Phantom GT นะครับ มารวม กับเจ้าตัวรองเท้ารุ่น Hyper Venom นะครับ ซึ่งเจ้าตัวรองเท้า Hyper Venom ตอนนี้ก็ไม่มีจำหน่ายแล้วนะครับ ก็ไม่มีขายแล้วนะครับ ก็ Nike หยุดพัฒนาสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นั้นนะครับ ก็ ข้ามมาพัฒนาเจ้าตัวรองเท้าคู่ Nike Phantom GT กันนะครับ ซึ่งเจ้า Phantom GT ณเวลานี้ที่มีใช้กันอยู่ก็จะเป็น รองเท้า Phantom GX นะครับ ไม่ใช่ GT แล้วนะ GT ก็จะมีเฉพาะ GT 1 กับ GT 2 นะครับ แต่ตัวนั้นเราจะไม่พูดถึงกันนะครับ ณ เวลานี้เรามารีวิวเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ชื่อของมันเต็มๆนะครับ จะเขียนบอกตรงนี้ไม่ใช่ ชื่อของมันเต็มๆก็คือรองเท้าชื่อว่า Nike Phantom Ultra Venom นะครับ ซึ่งรองเท้า Nike รุ่นไหนที่มีชื่อคำว่า Ultra นะครับ จะเป็นรองเท้าคู่พิเศษที่ทำออกมานะครับอันนี้ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับจำไว้เลยนะว่ารองเท้าคู่ไหนที่ มีชื่อคำว่า Ultra อยู่ในชื่อเรียกของรองเท้ารุ่นนั้นนะครับ จะเป็น รองเท้ารุ่นพิเศษที่ Nike ทำออกมานะครับ รองเท้าคู่นี้ก็ด้วยเช่นกันนะครับ ก็เป็นรองเท้ารุ่นพิเศษนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ เจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็จะเป็นรองเท้าที่พูดถึงเรื่องสีกันก่อนนะครับ สีของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้จะเป็นลักษณะของสี ดำแล้วก็พื้นสีส้ม เป็นสีโครเมียมนะครับ เป็นสีโครเมียมนะครับ เป็นพื้นสีส้มนะครับ ตัว upper จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Nike ที่เป็นสีส้มนะครับ นี่ นะครับ บอกได้เลยว่าสวยมากๆนะครับ สวยมากๆ สีส้มดำนะครับ ถ้าใครเป็นสาวกของ Nike Hyper Venom รุ่นแรกนะครับ ถ้าจำกันได้ใช่ไหม ตัวนั้นจะเป็นเนมานนะครับ เนมานที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับรองเท้ารุ่นนั้นนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู นี่เป็นรองเท้ารุ่นนั้นนะครับ ก็จะเป็นตัวสี original ก็คือ Nike Hyper Venom รุ่นที่1นะครับ จะเป็นตัวสีส้มดำนะครับ หรือว่าสีดำส้มนั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นรูป เป็นสัตว์ที่ดุร้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงูหรือว่าเป็นแมงป่องนะครับ เป็นสัตว์ที่ดุร้ายของ Nike ทั้งนั้นเลย จะเป็นรองเท้ารุ่นที่เป็น รุ่น สายโจมตีด้วย แล้วก็สาย speed ด้วยนะครับอันนั้นคือ สีของเจ้าตัวรองเท้า คู่นั้นนะครับ ก็เอามาอยู่ในสีของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็เอาสีตัวนั้นแหละมาทำรองเท้า คู่นี้นะครับ พูดถึงเรื่องสีไปแล้ว พูดถึงเรื่องของตัว upper กันต่อไปนะครับ ตัว upper ของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ จะใช้วัสดุ Flyknit นะครับ แต่เป็นวัสดุ Flyknit Ultra นะครับ ก็คือจะเป็นเส้นใยที่มีความหนาเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ยิ่งกว่านั้นถ้าดูสังเกตดูตรงนี้นะครับ มันจะมี ปุ่มนูนๆนะครับ มันจะมีปุ่มผ้านูนๆ มันเป็นผ้าเลยนะครับ มันไม่ใช่เป็นปุ่มเฉยๆนะ แต่มันเป็นผ้าเลยจริงๆนะครับ นี่ผมให้ดูชัดๆเนี่ย มันจะเป็นปุ่มผ้าที่นูนขึ้นมาจากตัวรองเท้า ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่ง เจ้าปุ่มผ้าที่นูนขึ้นมาตัวนี้ครับ เห็นไหมเนี่ย มันจะนูนขึ้นมาแบบนี้ รอบๆตัวรองเท้าเกือบจะทั้งหมดบริเวณส่วนกลางเท้าแล้วก็ส่วนด้านหน้าเท้านะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่ง ปุ่มนี้เป็นปุ่มผ้าตัวนี้มันจะมีลักษณะพื้นผิวเหมือนกับตัว Nike Hyper Venom 3 นะครับ เหมือนกับ Nike Hyper Venom 3 เลยนะครับ มันจะเป็นปุ่ม แต่เจ้าตัว ปุ่มของ Nike Hyper Venom 3 จะเป็นลักษณะปุ่มที่นูนขึ้นมาแล้วก็มีแผ่นฟิล์มเคลือบไว้นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นปุ่มที่เป็นผ้าที่นูนขึ้นมาเลยนะครับ เป็นผ้าที่นูนขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของพื้นผิวนะครับของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ เป็นปุ่มๆขึ้นมาเลยนะครับ เจ้าปุ่มตัวนี้มันก็จะมี มันคงจะช่วยในเรื่องการสัมผัสบอลนะครับ แล้วก็การดูดบอลด้วยนะครับ แต่ปุ่มตัวนี้มันก็ไม่ได้เป็นปุ่มผ้านะ มันไม่ได้เป็นปุ่มที่แบบมีความหนืดหรือว่าความเหนียวใดๆนะครับ ก็จะเป็นปุ่มผ้าที่โผล่ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของพื้นผิวของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็น รูรอยเชือกรองเท้านะครับ รูรอยเชือกรองเท้าที่มีรูเข้าแล้วก็รูออกอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 คู่ด้วยกันนะครับ เชือกรองเท้าจะเป็นเชือกรองเท้าสีดำนะครับ เป็นเชือกเส้นแบนสีดำนะครับ บริเวณข้างเท้าด้านนอกนะครับ จะมีสัญลักษณ์ไนกี้สีดำแล้วก็เส้นขอบเป็นสีส้มนะครับ ส่วนปลายเชือกรองเท้าตรงนี้จะเป็นสีส้มนะครับ จะเขียนคำว่า Ultra นะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งจะเขียนว่า Flyknit นะครับ นี่ผมพยายามจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ จะเขียนคำว่า Ultra นะครับ นี่ แล้วก็อีกอันหนึงจะเขียนว่า Flyknit นะครับ ก็คือ เหมือนกับตรงนี้เลยนะครับ ก็เขียนว่า Flyknit Ultra นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของตัวปลายเชือกนะครับ ซึ่ง เจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ มองไปแล้วเหมือนกับ Nike Hyper Venom 3 มากเลยนะครับ แตกต่างกันที่สี สีของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้เหมือนอย่างที่บอกไปก็คือเป็นสี original ของตัว Nike Hyper Venom 1 นะครับนี่ หน้าเท้าบานใส่ได้นะตัวนี้ เพราะว่า ในช่วงที่รองเท้า Nike Hyper Venom ทำขึ้นมานะครับ ก็ทำขึ้นมาให้กับคนที่หน้าเท้าบานนะครับ สวมใส่ได้นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะสวมใส่โดยที่ไม่มีปัญหาเลยคนที่เท้าบานนะครับ แล้ว ผมอยากจะให้ดูบริเวณแผ่นรองรองเท้า ซึ่งมันมีความพิเศษอยู่นะครับ มันมีความพิเศษอยู่ ถ้ามองตรงนี้ มันจะเขียนคำว่า Flyknit Ultra นะครับ เป็นลักษณะของสีที่เป็นตัวหนังสือสีดำนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Nike อยู่ด้านล่างนะครับ นี่เหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งจะเขียนว่า Flyknit Ultra นะครับ ด้านบนจะเป็นแผ่นผ้า กำมะหยี่นะครับ สีดำนะครับ ไม่ใช่กำมะหยี่สิ จะเป็นลักษณะของแผ่นผ้านะครับ ส่วน ด้านล่างนะครับ มันจะเป็นแผ่นฟองน้ำนะครับ มันจะเป็นแผ่นฟองน้ำนะครับ ไม่ใช่แผ่น Evo Foam นะ จะเป็นแผ่นฟองน้ำนะครับ ซึ่ง มันมีความหนาแล้วก็นุ่มมากๆนะครับ นุ่มมากๆนะครับ เนี่ยแผ่นฟองน้ำ นุ่มมากๆนะครับ นี่ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นแผ่นฟองน้ำนะครับ ซึ่งทำออกมาเพื่อเจ้าแผ่นฟองน้ำตัวนี้ เทคโนโลยีแผ่นรองพื้นที่เป็นแผ่นฟองน้ำ แบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ในรองเท้าวิ่งของ Nike ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ตัวนี้เอามาใส่ในรองเท้าสตาร์ทคู่นี้นะครับ ส่วนด้านในนะครับก็จะเป็นการเย็บตั้งแต่บริเวณด้านส้นเท้านะครับ เป็นการเย็บไปจนถึงด้านในทั้งหมดเลยนะครับ เป็นการเย็บไปถึงด้านในทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนบริเวณ ส้นรองเท้านะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นแผ่น ผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับ เสริมฟองน้ำด้านในนะครับ มีความนุ่มมากๆนะครับเนี่ยจากที่ผมจับดูนะ นุ่มมากนะครับ ส่วนขอบบริเวณนี้ก็จะเป็นขอบสีดำนะครับ เป็นผ้านะครับนี่ สวยงามมากๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้านะครับ ก็จะเป็นผ้า upper เป็นผ้า Flyknit นะครับ เป็น upper ผ้า Flyknit ผ้า Flyknit Ultra ทั้งหมดเลยนะครับนี่อันนี้เป็นลักษณะตัว upper นะครับ แต่ที่ผมอยากจะให้เห็นแต่มันคงไม่เห็นนะครับ เพราะว่าด้านในมันจะมืดมันเป็นสีดำที่มืดทั้งหมด แต่อยากจะบอกว่าผมเอามือล้วงเข้าไปตรงนี้ ด้านในจะมี เป็นลักษณะของแผ่นฟิล์มบางๆ ที่เคลือบไว้อยู่บริเวณ upper ด้านในอีกชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่ง ผมได้ลองแล้วเอาน้ำมาเทบริเวณส่วนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทให้ดูนะ น้ำมันไม่ได้ซึมเข้าไปในตัวรองเท้านะครับ นี่ นะครับ เห็นไหมซึ่งเจ้าตัว upper มันจะมีปุ่มที่เป็นผ้าโผล่ขึ้นมาใช่ไหมแต่ตัว upper ครับมันจะมีแผ่นที่กันน้ำไม่ให้ซึมเข้าไปในตัวรองเท้าอีกชั้นหนึ่งด้านในนะครับ เห็นไหมน้ำไม่ได้ซึมเข้าไปในตัวรองเท้าเลยนะครับ เห็นไหม อันนี้คือเทคโนโลยีที่อยู่ด้านในนะ บอกได้เลยว่ารองเท้าคู่นี้นะครับ Nike ทำออกมาได้จัดเต็มมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่อยู่ด้านนอก หรือว่าอยู่ด้านในของตัวรองเท้า ด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้คือตัว upper นะครับ เดี๋ยวให้ดูแบบชัดๆอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน ด้านหน้าเท้านะครับ ข้างเท้าด้าน นอกนะครับ คำว่า Flyknit Ultra นะครับ ด้านส้นเท้านะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ Nike ส่วนตรงนี้นะครับนี่ข้างเท้าด้านในนะครับ อีกหนึ่งที่ที่อยากจะให้ดูนะครับ อย่างที่บอกไปว่ารองเท้ารุ่นนี้เป็นรองเท้า 2 รุ่นที่เอามารวมกันนะครับ ก็คือรองเท้า Phantom GT นะครับ แล้วก็รองเท้า Nike Hyper Venom นะครับ เอามารวมกันนะครับ ซึ่ง ชื่อของเจ้าตัวรองเท้าทั้ง 2 รุ่นนะครับ จะถูกติดอยู่บริเวณส้นรองเท้านะครับ ผมขอยกตัวอย่างตรงนี้เป็นข้างซ้ายนะครับเนี่ยข้างซ้ายนะ ข้างซ้ายจะเขียนคำว่า Phantom GT นะครับเห็นไหม ตรงนี้นะครับ Phantom GT ส่วนข้างขวานะครับข้างขวานี่ข้างขวาส่วนนี้จะเขียนว่า Hyper Venom นะครับเห็นไหม บริเวณด้านส้นรองเท้าจะมีชื่อรองเท้าทั้ง2รุ่นนะครับติดอยู่นะครับจะไม่เหมือนกันนะ นี่ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งความพิเศษของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ส่วนต่อมาที่อยากจะให้ดูก็เป็นชุดพื้นนะครับชุดพื้นของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้บอกได้เลยว่าใครที่เคยสวมใส่เจ้าตัวรองเท้า Nike Phantom ไม่ใช่ดิขออภัยนะครับ Nike Hyper Venom 3 นะครับ Nike Hyper Venom 3 รู้ได้ทันทีเลยว่า ชุดพื้นชุดนี้เป็นชุดพื้นที่ดีมากๆนะครับ ผมขอยกตัวอย่างนะผมขอยกตัวอย่างรองเท้ารุ่นที่ เฮียอุ้มนะครับธีรทรสวมใส่ก็คือ Hyper Venom 3 ใช่ไหมครับเป็นชุดพื้นเดียวกันเลยนะครับเป็นชุดพื้นเดียวกันเลยซึ่งเจ้าตัวชุดพื้นตัวนี้นะครับก็คงรองเท้าคู่นี้ยังคงใช้ชุดพื้น Hyper Venom 3 นะครับจะเขียนบอกอยู่ตรงนี้เป็นชื่อชุดพื้นว่า Hyper Reactive นะครับนี่จะเขียนติดอยู่ตรงนี้นะครับ Hyper Reactive นะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนบอกเหมือนกันนี่นะครับนี่ ตรงนี้จะเขียนว่า Hyper Venom นะครับ Hyper Venom นะครับส่วนตรงนี้จะเขียนว่า Hyper Reactive นะครับเป็นชุดพื้นที่มีทั้งปุ่ม หกเหลี่ยมแล้วก็ปุ่มใบมีดนะครับผสมอยู่รวมกันนะครับแล้วก็ชุดพื้นเจ้าตัวนี้นะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากเท้ามนุษย์ของเราเลยนะครับก็ออกแบบให้เป็นไปตามสรีระของเท้าเรานะครับส่วนตรงนี้ที่มี ที่มองเห็นตรงนี้ว่าจะมีแกนกลางใช่ไหมตรงนี้มันจะเป็นกระดูกเท้าของเรานะครับที่อยู่ในส่วนตรงนี้นะครับเนี่ย จะเป็นในส่วนที่เป็นกระดูกเท้าของเรานะครับแล้วก็มีปุ่มต่างๆอยู่บนตัวพื้นนะครับปุ่มที่เป็นใบมีดจะอยู่บริเวณข้างเท้าด้านนอกนะครับนี่ข้างเท้าด้านนอกนะครับ ส่วนปุ่มที่เป็นหกเหลี่ยมนะครับจะอยู่บริเวณข้างเท้าด้านในนะครับซึ่งถ้าเจาะลึกลงไปอีกทีนึงปุ่มที่เป็นหกเหลี่ยมมันจะมีปุ่มที่เป็นปุ่ม2ระดับนะครับนี่2ชั้นนะครับเป็นปุ่มที่เป็น2ชั้นนะครับ นี่แบบนี้นะครับ อยู่นะครับแล้วก็ลายของพื้นตรงนี้ก็จะเป็นลายรังผึ้งนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Hyper Reactive นะครับเป็นชื่อชุดพื้นนะครับเป็นพื้นสีส้มโครเมียมนะครับสีสวยมากนะครับนี่ อันนี้เป็นปุ่มนะครับซึ่ง เป็นปุ่มชนิดเดียวกับรุ่น Nike Hyper Venom 3 ทั้งหมดเลยนะครับ ยกชุดมาเลยนะครับนี่ แล้วก็จะมีปุ่มที่เอาไว้เป็นจุดหมุนของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ จะมีอยู่ 2 ปุ่มตรงกลาง ซึ่งใครที่ได้เคยสวมใส่ Hyper Venom 3 นะครับ บอกเสียงตรงกันเลยว่า พื้นเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้สามารถรองรับน้ำหนักได้มาก แล้วก็ เกาะพื้นได้ดีมากๆนะครับ ใครที่หารองเท้าที่เกาะพื้นดีๆ ใส่ได้ทุกๆสภาพสนามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าจริงหญ้าเทียมนะครับ ชุดพื้นตัวนี้บอกได้เลยว่าดีมากๆนะครับ อันนี้ไม่ได้อวยนะ พูดจากประสบการณ์จริงเมื่อตอนที่สวมใส่ Hyper Venom 3 เมื่อหลายปีก่อนนะครับ ใส่ดีมากๆชุดพื้นตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับ ส่วนขอบของพื้นเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นขอบสีน้ำเงินเงานะครับ นี่สีน้ำเงินเงานะครับ นี่ เห็นไหม นะครับ ส่วนพื้นจะเป็นพื้นสีส้มนะครับ แต่ขอบจะเป็นสีน้ำเงินเงาแบบนี้นะครับ นี่ บริเวณส้นรองเท้าตรงนี้จะเขียนว่า Hyper Venom นะครับ นี่เหมือนกันเลยนะครับ Hyper Venom นะครับ ตรงนี้จะเป็นชุดพื้นที่เป็น สีน้ำเงินเงานะครับ สวยมากๆนะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆ สวยจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว รองเท้า รุ่นพิเศษ คู่พิเศษเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ สวยจัดจริงๆนะครับ ใครที่สนใจตอนนี้มีอยู่2สีนะครับ มีตัวสีดำพื้นส้ม แล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นตัวสีดำพื้นสีชมพูนะครับ มาถึงที่ร้านแล้วนะครับ วันนี้เอาสีนี้มารีวิวให้ดูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวยังจะมีรีวิวในการสวมใส่ให้ดูอีกหนึ่งรีวิวสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ใครที่สนใจ รอดูติดตามกันต่อเนื่องได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันแป๊บหนึ่งเกือบลืมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชั่งน้ำหนักให้ดูกันก่อนว่าเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ มันมีน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ขอเอาแผ่นรองรองเท้าใส่รองเท้าก่อนนะครับ เราจะได้รู้น้ำหนักที่มัน จริงๆนะครับ ขอเอาข้างนี้ก็แล้วกัน เป็นข้างซ้ายนะครับ ก็ใส่แผ่นรองรองเท้าลงไปนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไซส์ 41 นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูป้ายไซส์นะครับ สินค้าที่ผมนำมารีวิวตอนนี้ไม่ใช่ของแท้นะครับ ย้ำว่าไม่ใช่ของแท้นะครับ นี่ ป้ายไซส์ผมให้ดู จะเห็นไหมเนี่ย นี่นะครับ นี่นะครับ ผมพยายามจะให้ดู นี่นะครับ make in อะไรดูเองเลยนะครับ นี่ เป็นไซส์ 41 นะครับ ก็เป็นไซส์ที่ผมสวมใส่ในทุกๆครั้งนะครับ ตัวนี้ป้ายไซส์บอกว่าเป็น make in Bosnia นะครับ ก็ชั่งน้ำหนักกันเลยก็แล้วกันนะครับ ข้างซ้ายนะครับไซส์ 41 นะครับ น้ำหนักของมันอยู่ที่ 216.2 กรัมนะครับ 216.2 กรัมนะครับ ก็เป็นรองเท้าที่น้ำหนัก ไม่ถือว่าหนักมากนะครับ โดยรวมแล้วก็เป็นรองเท้าที่เบาเลยทีเดียวสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับอันนี้ก็เอามารีวิวตัว upper ให้เห็นกันแบบทุกมุมแบบชัดๆกันหมดแล้วสำหรับเจ้าตัวรองเท้า Nike Phantom Ultra Venom นะครับ เป็นรองเท้า 2 รุ่นที่เอามาผสมผสานทำเป็นรองเท้ารุ่น Limited Edition นะครับ เดี๋ยว มีรีวิวในการสวมใส่เจ้าตัวรองเท้าคู่นี้อีกหนึ่งรีวิวนะครับ ยังไงแล้วก็รอติดตามกันดูด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้ามีรองเท้าคู่ไหนเอามารีวิวยังไง แล้วก็ขอฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ